สวัสดีค่ะ Topsib หากพูดถึงปรากฏการณ์ธรรมชาติใกล้ตัว และคนคงนึกถึงรุ้งกินน้ำ หรือไม่ก็ฟ้าแลบฟ้าผ่ากันใช่ไหมคะ แต่บางครั้งธรรมชาติก็เซอร์ไพรส์ด้วยการแสดงให้เราเห็นปรากฏการณ์ประหลาดต่างๆ ที่ขนาดนักวิทยาศาสตร์เองก็ยังหาคำตอบไม่ได้เลยด้วย บางทีสิ่งที่คุณไม่คิดฝันมาก่อน อาจจะเกิดขึ้นจริงแล้วก็ได้ ท้องฟ้าสีแดง อย่าเพิ่งตกใจว่าตอนนี้ถึงกาลอวสานของโลกเรานะคะ แต่ที่เราเห็นกันอยู่นี่เป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่เกิดขึ้นในจัมบีอินโดนีเซีย เขาบอกว่านี่เป็นของจริง ไม่มีการใส่ฟิลเตอร์ใดๆทั้งสิ้น ซึ่งถ้าไม่รู้มาก่อนก็อาจจะรู้สึกเหมือนซ้อมตกนรกได้เหมือนกัน นักวิทยาศาสตร์ที่เห็นเหตุการณ์นี้ก็สะพรึงกันไปเหมือนกัน เพราะมันดูน่ากลัวเอามากๆ สาเหตุที่เกิดไม่ได้มาจากใครไปพ่นสีสเปรย์แต่อย่างใด เชื่อว่าอาจมาจากอนุภาคหมอกควันจากไฟป่าที่เกิดขึ้นช่วงนั้น จึงทำให้ท้องฟ้าที่ควรจะเป็นสีฟ้ากลายเป็นสีแดงก็ได้ นอกจากจะดูมืดฟ้ามัวดินแล้ว ยังส่งผลต่อสภาพอากาศด้วย ซึ่งชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณนั้น บอกว่าพวกเขาหายใจไม่สะดวกเลย และยังหวาดหวั่นกับปรากฏการณ์นี้กันไม่น้อย ว่าแต่ถ้าจะแดงเถือกขนาดนี้ สงสัยต้องไปเพิ่มแต้มบุญให้อุ่นใจกันสักหน่อยแล้ว ต้นยูคาลิปตัส สีรุ้ง ธรรมชาติของต้นไม้มักมีกิ่งก้าน และเปลือกสีออกน้ำตาล ไม่กระดำกันใช่ไหมคะ แต่ใครจะไปคิดล่ะว่าจะมีต้นไม้สีรุ้งฟุ้งฟิ้งอยู่จริงๆ โดยเป็นต้นยูคาลิปตัส เดกุฟทาสายพันธุ์พิเศษ ซึ่งเรายืนยันนอนยันเลยว่าไม่ได้ใช้เทคนิคตัดต่อ หรือมีมือดีไปแอบพ่นสีใดๆ มันเป็นของจริงล้านเปอร์เซ็นต์เลย ด้วยสีสันจัดจ้านแบบยูนิคอร์นมาเองขนาดนี้ นักวิทยาศาสตร์และนักพฤกษศาสตร์เองก็งงเป็นไก่ตาแตกว่าปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง แค่คิดว่าน่าจะเกิดจากธรรมชาติสร้างสรรค์ โดยตอนแรกคงจะเป็นสีเขียวสด พอหลุดออกไปเรื่อยๆตามระยะเวลา สีก็จะเปลี่ยนไปอีก ทั้งสีฟ้า ม่วง ส้มและแดง ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละส่วนหลุดออกไม่พร้อมกัน จึงทำให้ทั้งต้นมีหลายสีเหมือนกับศิลปะแอบสแทรกแบบนี้ก็ได้ ส่วนใครที่อยากเห็นของจริง สามารถไปหาดูได้ในป่าที่ฟิลิปปินส์ อินโดนีเซีย ฮาวาย และปาปัวนิวกินี ได้ตามศรัทธาและจำนวนเงินในกระเป๋าค่ะ รอยแตกขนาดยักษ์ในพื้นโลก ปกติรอยแยกบนถนนที่เราพบเห็นมักเกิดจากการปูพื้นไม่ดี หรือไม่ก็เกิดจากแผ่นดินไหวรุนแรง สร้างความเสียหายบริเวณนั้นได้พอสมควร แต่ถ้าคุณได้เห็นรอยแยกบนพื้นดินที่เม็กซิโกแล้วแล้วก็ รับรองว่าตกใจอ้าปากค้างกันแน่นอน เพราะมันแตกออกจากกันอย่างสิ้นเชิง โดยมีความกว้างประมาณ สี่จุดแปด เมตร ลึก เจ็ดจุดเก้า เมตร และยาวเกือบๆ หนึ่งจุดหก กิโลเมตร คุณพระ หรือว่านี่จะเป็นวันสิ้นโลกจริงๆคะเนี่ย ส่วนสาเหตุของปรากฏการณ์ชวนสะพรึงแบบนี้ นักธรณีวิทยาคาดว่าอาจจะเกิดจากตะกอนในดินถล่มลงไปจากการขุดหาแร่ใต้ดิน ทำให้เกิดช่องว่างภายใน และยิ่งมีการบรรทุกน้ำหนักมากผ่านไปมาบ่อยๆด้วย จึงทำให้ดินบริเวณนี้เกิดรอยแตกและยุบลงไปอย่างที่เห็น แต่นอกจากที่นี่แล้วที่เคนยาก็เกิดเหตุการณ์นี้เหมือนกัน แต่ที่นั่นยังไม่มีข้อสรุปว่าเกิดจากอะไรกันแน่ เอาเป็นว่าอย่าเพิ่งเถียงกันเลยดีกว่า รีบหาทางซ่อมถนนกันก่อนดีกว่า ไม่อย่างนั้นรถคงติดยาวแน่ๆเลย ฝูงซาดีนอพยพ การเห็นฝูงปลาแหวกว่ายไปมาในทะเล อาจจะดูเป็นเรื่องปกติ แต่ที่เราเห็นกันนี่ถือว่าเป็นปรากฏการณ์สุดพิเศษกันเลย เพราะฝูงปลาซาดีนขนาดใหญ่มหึมา ความยาวเกือบ เจ็ด กิโลเมตร กำลังอพยพถิ่นฐานกัน โดยจะเกิดขึ้นทุกปีตามแนวชายฝั่งของแอฟริกาใต้ ในระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงเดือนสิงหาคม เพื่อไปวางไข่ในน้ำเย็นที่อากาลลัสแบงก์ จากนั้นเคลื่อนไปตามแนวชายฝั่งจนถึงโมซัมบิกนู่นเลย มหัศจรรย์แค่ไหนก็ดูเอาแล้วกัน แน่นอนว่าการไปไหนมาไหนเป็นกลุ่มไม่ได้ดีอย่างที่คิด เนื่องจากมีเหล่านักล่ารอคอยอยู่ตามแนวชายฝั่งเพื่อจับกินเป็นอาหาร ยิ่งกลุ่มใหญ่มากเท่าไรก็ยิ่งดึงดูดมากเท่านั้น หลายคนจึงสงสัยว่าอันตรายขนาดนี้พวกมันจะไปเป็นกลุ่มกันอีกหรอ คำตอบก็คือไม่มีใครรู้สาเหตุที่แน่ชัด แม้นักวิจัยหลายคนพยายามศึกษาสาเหตุนี้ แต่ก็ยังไม่มีข้อสรุปที่ชัดเจนอยู่ดี พายุหมุนรูปหกเหลี่ยมบนดาวเสาร์ ในขณะที่พายุหมุนทั่วไปจะมีรูปร่างบิดเกลียว และหมุนติ้วๆกันเสมอ แล้วคุณเคยคิดเล่นๆกันบ้างไหมว่า ถ้าเป็นรูปร่างอื่นจะเป็นยังไงบ้างนะ ตอนนี้จินตนาการของคุณเป็นจริงแล้วค่ะ เพราะพายุหมุนที่ดาวเสาร์มันมีรูปร่างเป็นหกเหลี่ยม จัดว่าแปลก ล้ำ ไม่ซ้ำใครสุดๆ ถึงจะดูน่าเหลือเชื่อไปหน่อย แต่นี่น่ะเป็นปรากฏการณ์จริงที่เกิดขึ้นบริเวณขั้วโลกเหนือของดาว ถูกพบครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด โดยยานอวกาศแคสซินีของนาซา จากการประเมินของนักดาราศาสตร์ คาดว่าพายุนี้น่าจะมีความกว้างราวๆ สามหมื่นสองพัน กิโลเมตร แต่ละมุมจะหมุนรอบจากจุดศูนย์กลางในอัตราเดียวกับที่ตัวดาวหมุนรอบตัวเอง และตามขอบของรูปหกเหลี่ยมยังมีกระแสลมกรดที่ระเบิดทางด้านตะวันออก ด้วยความเร็ว สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงด้วย ส่วนสาเหตุของรูปร่างพายุยังไม่แน่ชัดว่าเกิดจากอะไรกันแน่ คงได้แต่รอให้นักวิทยาศาสตร์รุ่นหลังศึกษากันต่อไปค่ะ พระอาทิตย์สองดวงบนท้องฟ้า ใครคิดว่าฉากพระอาทิตย์ขึ้นสองดวงบนท้องฟ้าจะมีแค่ในภาพยนตร์เท่านั้น ของจริงก็มีเหมือนกันค่ะ เกิดขึ้นในปี สองพันสิบแปด ที่เมืองกุ้ยหยางประเทศจีน หลังจากปรากฏบนท้องฟ้า ประชาชนก็ไม่รอช้า พากันถ่ายรูปลงสื่อโซเชียลมีเดีย และแสดงความคิดเห็นกันอย่างถล่มทลาย เนื่องจากพวกเขาเห็นปรากฏการณ์นี้ได้นานเกือบเกือบสามนาที แน่นอนว่าเห็นชัดแจ๋วสักขนาดนี้ หลายคนคงคิดว่าเป็นภาพตัดต่อใช่ไหม แต่เปล่าเลย อันนี้น่ะเป็นปรากฏการณ์ทางแสงหายากที่เรียกว่าซันด็อก สันนิษฐานว่าเกิดจากการหักเหแสงผ่านผลึกน้ำแข็ง ทำให้เกิดจุดแสงสว่างขึ้นบนท้องฟ้า ซึ่งปกติจะเกิดเป็นสามจุด แต่ก็ไม่รู้ทำไมครั้งนี้ถึงมีแค่สองจุดเท่านั้น สร้างความสงสัยกับนักวิทยาศาสตร์และผู้พบเห็นไม่น้อย ที่น่าหวาดหวั่นไปกว่านั้น นักโหราศาสตร์จีนยังกล่าวไว้ด้วยว่า ถ้าเกิดแบบนี้ขึ้นนั่นแปลว่ากำลังตักเตือนสถานการณ์บ้านเมือง แก่ผู้ปกครองให้ระวังภัยเอาไว้ ส่วนจะดีหรือร้ายก็ต้องดูกันต่อไปค่ะ ปรากฏการณ์ใยแมงมุมบุกเมือง ใครที่ไม่ชอบเจ้าแปดขาคงกรี๊ดกันลั่นบ้านแน่ๆ เพราะนี่มันเป็นมหกรรมใยแมงมุมครั้งใหญ่ ระดับชาติของเมืองวักกาวักกาในออสเตรเลียกันเลยทีเดียว โดยเป็นฝีมือของแมงมุม วงในลีไฟดี มากกว่าล้านตัวบุกเข้าไปชักใยตามสุมทุมพุ่มไม้ต่างๆมากมาย จากลักษณะที่เกิดขึ้นนี้เอง ชาวบ้านจึงเรียกว่านักทอผ้า เพราะรูปร่างของใยคล้ายกับผ้าผืนใหญ่ปกคลุมพื้นที่นั่นเอง ส่วนที่มาที่ไปของพวกมัน เชื่อว่าอาจเกิดจากน้ำท่วมภายในเมือง นอกจากคนแล้ว แมงมุมพวกนี้ก็เช่นกัน แต่จะขึ้นไปบนตึกก็คงไม่ไหว จึงต้องรวมกลุ่มพ่นใยอยู่แถวเนินเขาแห่งหนึ่ง ในเมืองเล็กๆแห่งนี้ โดยเวลาพวกมันจะเคลื่อนที่ ก็จะมีการปล่อยใยออกมาด้วย หรือที่เรียกกันว่าบอลลูนเพื่ออพยพหนีน้ำ หากกลัวว่าจะเป็นอันตรายแล้วก็สบายใจได้ค่ะ เพราะพวกมันไม่มีพิษ และถ้าเจ้าแมงมุม landing บนตัว ให้ยิ้มรอได้เลย เพราะพวกมันจะนำโชคมาให้คุณค่ะ น้ำติดไฟ ใครว่าน้ำจะต้องมีไว้ดับไฟเท่านั้น เพราะที่เซี่ยงไฮ้มันกลับติดไฟได้เฉยเลย โดยปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นในขณะที่คนงานกำลังขุดบ่อน้ำมันกันตามปกติ แต่บังเอิญหนึ่งในนั้นกำลังจุดไฟแช็กขึ้นมา เท่านั้นแหละ รู้เรื่องขึ้นมาทันที ไฟลุกพรึบพรับ ชวนตะลึงกันเลยค่ะคุณ ผู้เชี่ยวชาญสันนิษฐานว่าที่เกิดประกายไฟขึ้นมาได้ อาจเป็นเพราะพวกเขาขุดไปพบก๊าซธรรมชาติขนาดเล็กเข้า เลยทำให้เกิดเหตุการณ์แปลกๆอย่างที่เห็น ซึ่งถ้าปริมาณไม่มากพอ ไฟที่ติดขึ้นมาก็จะดับไปเอง ไม่มีระเบิดตูมตามกันให้ตกใจเล่นแน่นอน นอกจากที่นี่แล้ว ยังเคยเกิดขึ้นที่เท็กซัส มาแล้วเมื่อราวๆ หกถึงเจ็ด ปีที่ผ่านมา ซึ่งแหล่งน้ำดื่มของที่นั่น เคยเป็นหลุมขุดเจาะก๊าซธรรมชาติมาก่อน และเกิดเหตุการณ์แนวๆเดียวกัน ถึงจะ Amazing Jingle Bell แค่ไหน ก็อย่าไปลองเลยค่ะ เจ็บตัวขึ้นมา เดี๋ยวจะหาว่าเราไม่เตือน พระอาทิตย์สีดำ ถึงจะได้ชื่อว่าเป็นพระอาทิตย์สีดำ แต่นี่ไม่เกี่ยวกับพระอาทิตย์จริงๆหรอกค่ะ เป็นเพียงฉายาเท่านั้น มักเกิดขึ้นตามธรรมชาติทุกปี ในฤดูใบไม้ผลิและฤดูใบไม้ร่วงที่เดนมาร์ก โดยเป็นปรากฏการณ์ฝูงนกสตาร์ลิงจำนวนหลายล้านตัว บินอพยพย้ายถิ่น ซึ่งเวลาพวกมันบินไปไหนด้วยกันที่ ท้องฟ้าก็จะมืดครึ้ม จนเหมือนกับบดบังแสงอาทิตย์ จนเป็นสีดำไปยังไงล่ะ แต่ไม่ใช่ว่าจะเห็นได้ทุกแห่งในประเทศนะคะ พวกมันจะมาโชว์ตัวเฉพาะบางจุดเท่านั้น เช่นอุทยานแห่งชาติวัดเดน ในช่วงเดือนสิงหาคม จนถึงสิ้นเดือนตุลาคม และระหว่างกลางเดือนมีนาคม ถึงกลางเดือนเมษาของทุกปี ซึ่งการแสดงนี้จะมีให้เห็นประมาณ ยี่สิบ นาที ในช่วงพระอาทิตย์ตกดิน โดยบินโฉบไปมาเป็นรูปร่างต่างๆ เพื่อลวงตาและป้องกันศัตรู สำหรับผู้ชมอย่างเราแล้ว เหมือนกับพวกมันกำลังเต้นรำอยู่ ถึงจะทำให้ท้องฟ้ามืดมิดไปหน่อย แต่ก็ถือว่าสวยงามน่าประทับใจไม่น้อยเลย ใยน้ำแข็ง ปกติน้ำแข็งมักจะเป็นก้อน หรือไม่ก็เป็นปุยคล้ายหิมะ แต่รู้หรือไม่ว่ายังมีรูปแบบอื่นด้วยนะ โดยเป็นปรากฏการณ์สุดแปลกที่น้ำแข็งแปลงร่าง เป็นเส้นใหญ่คล้ายๆเส้นผม งอกออกมาจากเปลือกไม้ นี่ถ้าไม่รู้มาก่อน อาจจะคิดว่ามีใครลืมขนมสายไหมสีขาว ไว้ในปากก็ได้นะเนี่ย การที่น้ำแข็งแปรสภาพจนมีหน้าตาแบบนี้ นักวิทยาศาสตร์คาดว่าอาจเกิดจากเชื้อราชนิดหนึ่งที่มีชื่อเรียกยาวๆว่า Exidiopsis effusa บังคับรูปร่างของน้ำแข็งที่มาเกาะอยู่บนไม้ ให้มีลักษณะเป็นเส้นใยปุยนุ่ม รวมถึงรักษารูปร่างนี้ไว้ได้หลายชั่วโมง ในสภาพอุณหภูมิเกือบศูนย์องศาเซลเซียสได้ดี ส่วนความยาวของเส้นใยนั้นแตกต่างกันไป และอาจมีความยาวได้มากถึง ยี่สิบ เซนติเมตร ยิ่งไม้มีขนาดใหญ่เท่าไร น้ำแข็งก็จะยิ่งฟูฟ่องมากเท่านั้น ถ้าใครเคยเห็นปรากฏการณ์แบบนี้ผ่านๆตา อย่าลืมแชร์ภาพมาอวดกันบ้างนะคะ
ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ